ชึบชึบ อย่างนี้ โอเค วาง แล้วก็ เอ้ย มีตรงนี้ให้ด้วย ครับ ต่อไปก็ครับขวาน ชึบ แล้วก็ครับ pickaxe อ่ะฮะ ต่อไปก็ ชึบ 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 อย่างนี้ แกะ โอ้รีบขึ้นรีบขึ้น แกะ เอ้ย โอ้โห ถ้ำ โอ้โห ไม่น่าเข้าเลยอ่ะ ถ้ำไม่น่าเข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านในถ้ำนี้ก่อน ผมก็เล่นในเวอร์ชันโทรศัพท์มาแล้วแหละ แต่ว่าในคอมผมเพิ่งเล่นครั้งแรก ก็เข้ามาแล้วแหละ เล่นแบบว่า นิดๆหน่อยๆ จะได้ชินกับมือ เฮ้ย เหล็กใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม เฮ้ย เหล็ก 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 รู้สึกว่าผมได้ยินเสียง skeleton ใช่ไหม ฮะ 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 ตัวอะไรวะเนี่ย หมูเหรอ ฮะ เดี๋ยวให้เห็นหน้าหน่อย ฮะ เสียงซอมบี้ ฮะ เฮ้ย อย่างนี้ ในเกม Minecraft มีหมูนี้ด้วยเหรอวะ ผม เฮ้ย อีกแล้ว What? โอ้ในนี้ต้องมีตัวอะไรแน่ๆ ไม่น่าเข้า
สวัสดีครับ
นั่นสิ เอ้ย emerald emerald ว่ะ แต่ว่า มี ผมเจอ emerald ครับ ต้องรีบขุด ต้องรีบขุด เอา โอ้ยขุดไม่ถึงแล้ว เฮ้ย ยังคราฟไม่ได้เหรอ creeper เดี๋ยว ผมต้องรีบ craft ละ craft ของอะไรพวกนี้เอา เอ้ยเดี๋ยวลืมว่ามีนี้ด้วย นี่ โอเคเดี๋ยวจะออกเดินทางกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะแบบว่าเพ่นไปเลย วู้ บอกเลยว่าเพียบ วิแกะได้นอนแล้วกู เอ้า เฮ้ย ผมว่าจะเป็นประตู Nether นะครับ มีทองด้วยทอง เอาละ เฮ้ย เฮ้ย อึบเอ้ย เฮ้ย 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 ใส่เลยโอ้โหเท่เลย เดี๋ยวขุดทองนะผม อึบเอ้ยได้ทองละแล้วก็เอามาแยกได้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด แยกได้ไหม แยกได้ไหมนี่แยกได้ เอาแล้ว เอาได้แค่ชุดเดี๋ยวไม่เป็นไร ใส่แค่ชุดนี่แหละ ชุดทอง เฮ้ย นั่นมัน หมู่บ้าน ตอนนี้ก็ เต็มยศละ ไม่รู้เหมือนกันว่า demo ผมจะมี EP 2ไหม แต่ว่าเดี๋ยวขุดพวกนี้ทำขนมปังกันแล้วกันถ้ามีก็ดีแหละแต่ว่ามันเป็น demo อะไม่รู้คนดูจะดูหรือเปล่า แล้วก็ขนมปัง อยู่ไหนเอ่ย เอามาเยอะๆเลย ทั้งหมดเลย มันคือเรือเฮ้ย เอาล่ะ แล้วผมเป็นโรคกลัวทะเลด้วย ไม่มีอะไรหรอกผมว่า เอาละ มีของให้ลดไหมมีทองเอาเหล็กโอ้โหเหล็ก อ๋อมันทำแบบนี้ได้เลย แบบนี้ เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย แล้วก็ครับเรือนี้มา ชึบ ส่วนนี้ก็ไม่จำเป็นละ เอ้ยแล้วทำไมผมไม่เอาเรือนี้มา โง่อีกแล้วแม่งเอ้ย แล้วนอกจากบล็อกลอยฟ้าแล้วมันคือบล็อกอะไร มันคือบล็อกดิน แล้วทำไมบล็อกดินไปอยู่บนนั้น โอ้โห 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 เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันโดด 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไป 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 ไปดิ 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 ไป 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 เฮ้ย เกือบแล้ว มันคืออะไรอ่ะ โอ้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  โอเค เราจะไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่ง ชึบ มา เดี๋ยวจะเริ่มเคลียร์ของกันละ อันนี้ what the fuck ว้าว เฮ้ย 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 ตาย ตาย เฮ้ย เออ เอา เกือบแล้วกู เออ โอเค ก็เดี๋ยวทิ้งของที่มันไม่จำเป็นออกไปนะ โอ้โห โอ้ย เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูผิด